สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาแก้ปัญหากรณีว่าเรา เผลอทำบัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารกสิกรหายครับ เราจะมีวิธีการดำเนินการแก้ไขยังไงครับ ตามเข้าไปดูในคลิปได้เลยนะครับ ครับ หากคลิปนี้ประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ครับ ก็ขั้นตอนนะครับ การแก้ไขปัญหากรณีว่าเราทำบัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารกสิกรหายนะครับ ขั้นแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องทำครับ คืออย่าตกใจครับ เราจะต้องตั้งสติก่อนครับว่าบัตรหายแล้วก็พยายามนึกก่อนครับว่าหายเนี่ยคือหายจริงๆไหมหายจริงๆคือหมายว่าบางทีอาจจะทำหล่นอยู่ในรถ แล้วเราก็ไปหาในกระเป๋าตังค์แล้วบังเอิญต้องรีบใช้ฮะแล้วกลายเป็นว่า คิดว่ามันหายครับ แต่จริงๆอาจอยู่ในรถเนี่ยเราต้องหาดูก่อน แต่ถ้าเผื่อหาไม่เจอก็คงหายจริงๆนะครับ ขั้นแรกนะครับที่ต้องทำผมแนะนำเลยครับ ก็คือต้องทำการอายัดบัตรก่อน เพราะว่าเนื่องจากว่าบัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารในปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารอะไรก็ช่างนะครับเขาจะเป็นโดยส่วนมากนี่จะเริ่มต้นในพื้นฐานคือเป็นบัตรเดบิต บัตรเดบิตคือยังไงครับ บัตรเดบิตคือเมื่อเราทำการ เปิดบัญชีแล้วเขาก็ให้บัตร เอ ที เอ็ม มาเนี่ยเขาจะได้ทำดำเนินการคือเปิดบัตรเดบิตเนี่ยคือสามารถที่ทำการรูดซื้อของอย่างเช่นว่าตามโลตัสตามแมคโครตามอะไรซื้อได้ครับ ซึ่งถ้าเผื่อเราไม่อายัดเกิดคนเก็บได้ครับ แล้วทำอะไรฮะเอาไปรูด จ่ายครับ ปัญหาคือเขาก็ได้ของนะครับ แล้วเขาสามารถใช้เงินในบัตรได้ไง ผมก็เลยแนะนำว่าควรที่จะทำการอายัดบัตรก่อนเป็นข้อแรกนะครับ โดยวิธีการอายัดนะครับ ง่ายๆครับ โทรไปที่เบอร์โทร ศูนย์สอง ตามด้วย แปด อีก เจ็ด ตัวครับ และกดศูนย์ครั้งแรกครับผม และกดศูนย์อีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อติดต่อโอเปอเรเตอร์ครับ ให้เขาดำเนินการแก้ไขในการอายัดบัตรครับ หลังจากที่อายัดบัตรเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาขั้นตอนที่สองครับ ขั้นตอนที่สองก็คือ เราจะต้องไปทำการออกบัตร เอ ที เอ็ม ใหม่ใช่ไหมครับ เพราะว่าบัตรมันหายไง ครับผม เราก็ไปที่ธนาคารสาขาไหนก็ได้ครับ แต่สิ่งที่เราต้องเตรียมไปมีสองอย่างนะครับ คือ สมุดคู่ฝากหรือสมุดบัญชีที่เราได้ทำการ เปิดบัตร เอ ที เอ็ม ใบนั้นนะครับ ที่มันหายไปต้องเอาไปด้วยครับ ตัวจริงนะครับ ข้อที่สองก็คือบัตรประจำตัวประชาชนครับ เพื่อยืนยันว่าเราอ่ะเป็นเจ้าของตัวจริงครับผมต้องเอาไปที่ธนาคารครับ แล้วคราวนี้ ต่อมาครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมคืออะไรครับหลักฐานสองอันเสร็จแล้วนะครับ ก็คือว่าค่าธรรมเนียมในการทำบัตรครับ ค่าธรรมเนียมการทำบัตรเนี่ยก็คือว่า เริ่มต้น ผมพูดคำว่าเริ่มต้นแล้วกันนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าบัตรเนี่ย มามันจะมีขั้นของบัตรอยู่ เริ่มพื้นฐานเดบิตยาวเป็นบัตรวีซ่าบัตรอะไรเยอะแยะครับเต็มหมด ก็คือเริ่มต้นคือตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทถึงห้าร้อยบาทครับ ก็คือเพื่อนเตรียมไปเลยครับ เพราะเป็นค่าใช้จ่ายในการออกบัตรใหม่นั่นเองครับผม ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นคือหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย หรือห้าร้อย ก็แล้วแต่บัตรประเภทของบัตรที่เพื่อนๆถืออยู่ครับ เพราะจะมีค่าธรรมเนียมไม่เท่ากันครับผม ครับผม เมื่อเรา ไปที่ธนาคารแล้วก็เตรียมหลักฐานแล้วก็เตรียมเงินเสร็จร้อยนะครับ ทางธนาคารก็จะทำการออกบัตร เอ ที เอ็ม ให้ใหม่ครับ ซึ่งก็เป็นบัตรแบบเดิมนั่นแหละครับ หรือเพื่อนๆอาจจะ อัพความ high-end ของบัตรขึ้นไปก็แล้วแต่ครับ แต่ก็มีค่าธรรมเนียมที่แพงขึ้นนะครับผม
บัตร atm กสิกรหายต้องแจ้งความไหม ถ้าหากบัตร ATM ของธนาคารกสิกรหายนะครับ ไม่จำเป็นต้องแจ้งความนะครับผม สามารถทำใหม่ได้เลยครับ
ครับผมก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนครับสำหรับกรณีว่าธนาบัตรธนาคาร เอ ที เอ็ม ของกสิกรหายเราจะดำเนินการยังไงนะครับ ก็จบลงแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ